มาใส่สายข้าวสากจ้า ตัวนี้ก็เป็นสายเนาะ บ้านอีสานเราก็จะทำสายแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุด เวลาเราเอาไปวางไว้ทุ่งนาข้าวนะคะ ด้านนี้ก็จะใส่หมากพลูบุหรี่นะคะ ด้านนี้ก็จะใส่อาหารหวานคาวค่ะลงไป คำแรกก็จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวกับปิ้งปลาข่อใหญ่นะคะ แล้วก็กับปิ้งปลา กับย่างปลา กับอบปลานะคะ แล้วก็ของตามไปด้วยของหวานนะคะ ของหวานแล้วก็ผลไม้นะคะ ผลไม้ แล้วก็ตามไปอีกของหวานคาว มีข้าวมีงาเนาะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ ก็จะใส่เข้าไปในนี้นะคะ ตามวิถีของเรานะคะ ก็เอาใส่ตัวนี้ให้เต็มเลยจ้ะ พอเวลาเต็มแล้วเราก็ใช้ไม้ตัวนี้ก็คือใช้ไม้เนาะ ไม้จักตอกเฮานี่เนาะ คัดนะคะ ใบตองของเราก็พันพันพันให้เป็นถุงนะคะ ถุงใหญ่ๆ นี่เลยนะคะ ก็เอาของมาใส่นี่นะคะ แล้วเวลาคัดเราก็คัดไว้อย่างนี้เนาะ บุหรี่เราก็สามารถที่จะคัดได้เลยนะคะ ใช้ไม้คัดตรงนี้นะคะ เป็นถุง ตัวนี้ก็จะคัด เวลาจะคัดก็ต้องพับขึ้นหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นน้ำเป็นของหวาน หรืออาจจะหยดย้อยออกมาได้น้ำตาลนะคะ ก็จะปิดตรงนี้สักหน่อยนะคะ อาหารหวานคาวไม่ให้หลุดร่วงนะคะ เวลาไปวัดเราก็จะคลี่ออกอย่างนี้นะคะ พระท่านก็จะสวดให้บุญให้พรนะคะ แล้วก็จะส่งไปให้บรรพบุรุษของเรานะคะ นั่นแหละ แล้วก็พระก็จะตีกลอง เราก็จะปิด ใช้ไม้เหมือนเดิมเนาะ มาไม้จักตอกมาคัดตรงนี้ไว้จ้ะ คัดไว้ก็อยู่เป็นถุงใหญ่เนาะ นี่เราก็จะเอาไปแขวนไว้ตามสวน ตามนา ตามฉางข้าวบ้านเฮามีเนาะค่ะ ตามสวนนะคะ ตัวนี้เลยเป็นสายนะคะ เป็นหยังคือเฮ็ดทำเป็นสาย เพราะว่าอยากทำแบบให้ตามธรรมชาตินะคะ ฮีตคองประเพณีของภาคอีสานจ้ะ บ่ได้เอาถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่าอาจจะละลายยากนะคะ แต่บ้านเราก็ยังนิยมให้ใช้ใบตองแบบจะได้ย่อยสลายได้ง่ายนะคะ ห่อข้าว ห่อข้าวใหญ่ไปวัดก็ใส่กัน ใส่นี่ห่อข้าวใหญ่ไปวัดค่ะนี่ ก็จะเอาข้าวเหนียวห่อใส่นี่นะคะ แล้วก็ห่อปลาที่เรามีอีก แล้วก็ห่อ แล้วก็ห่อทับธงเป็นรวมๆ กันแล้วก็มัดนะคะ แล้วก็เอาไปถวายวัดนะคะ ทำบุญให้กับบรรพบุรุษค่ะ สาธุ สาธุนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขค่ะ เข้าปีเข้าเดือนภาคอีสานนะคะ ทำ 12 สายนะคะนี่ เข้าปีเข้าเดือนก็คือ 12 เดือน เดือนหนึ่งนะคะ นี่เดือนหนึ่งก็นับเป็นเดือนนะคะ ก็เลยทำ 12 อันค่ะ ก็เอาไปไว้ตามสวนไร่นาของเรานะคะ สาธุ สาธุค่ะ มายายข้าวสากนำกันเด้อจ้า